ช่วงนั้นมันไม่มีแบรนด์เสื้อยืดเลยเราก็มองว่าเนี่ยคือโอกาสที่เราจะกระโดดเข้ามาทำ ตอนแรกๆอ่ะคิดแค่ว่าหาเงินเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ปัจจุบัน Yuedpao นะครับเข้าปีที่4นะครับตอนนี้มีประมาณ20สาขายอดขายต่อเดือนเนี่ยประมาณสัก 200,000 ตัวได้นะครับปีหนึ่งมากกว่า100 ล้าน ตอนแรกๆอ่ะคิดแค่ว่าหาเงินเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับฐานะที่บ้านไม่ค่อยจะดีครับพ่อผมเขาเป็นอัมพฤกษ์รับงานระหว่างเรียนนะครับพอมีเงินเก็บอยู่ 2-3 พันโทรไปขอแม่อีก 5,000 ก็มีเงินก้อนแรกอ่ะ 8,000 บาทพอดีผมมีรุ่นพี่แนะนำให้ลองไปดูสินค้าที่โรงเกลือมาขายครั้งแรกที่สะพานลอยหน้าราม คือมีกางเกงขาสั้นผู้ชายนะครับกับกางเกงบ็อกเซอร์วันแรกเราขายก็ไม่ดีหรอกคือขายได้200หักต้นทุนหักค่าที่อะไรอย่างเงี้ยก็แทบไม่เหลือแล้วเอาประสบการณ์ของวันแรกเงี้ยมาพัฒนาวันที่2ซื้อไฟเพิ่มจัดเรียงสินค้าใหม่เงี้ยเราก็เริ่มขายได้พอมีเงินที่จะไปต่อยอดพอขายมาปี54เจอน้ำท่วมก็ใช้เวลาอยู่สักระยะพอเราเริ่มเก็บเงินได้เงี้ยเราก็เริ่มขายตลาดนัดกท.เมื่อก่อนน่ะผมมาทำบ็อกเซอร์มันเป็นผ้าสต็อกที่เหลือจากโรงงานนะครับเราก็มองว่าผ้าที่เราใช้อยู่เขาก็ทำผลิตเสื้อยืดด้วยก็เลยเอามาผลิตเสื้อยืดไม่ได้มีแบรนด์ขายที่จตุจักรแหละตอนแรกขายอยู่ที่60 บาทครับมีทั้งเสื้อเปล่าแล้วก็เสื้อลายทางด้วยก็แล้วแต่สต็อกที่มันจะเหลือมาแล้วก็เอามาตัดขายได้เยอะนะครับแต่มันไม่ค่อยเหลือค่าเย็บค่าผ้าจาก60ก็เริ่มขยับมาที่80 2 ปีกว่าๆเนี่ยก็เจอผ้าตัวหนึ่งที่เราชอบเรารู้สึกว่าผ้ามันดีต้นทุนมันได้แล้วคุณภาพมันดีด้วยใส่มา2 ปีแล้วยังรู้สึกว่ามันไม่ยืดไม่ย้วยอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนั้นมันไม่มีแบรนด์เสื้อยืดเลยเราก็มองว่าเนี่ยคือโอกาสที่เราจะกระโดดเข้ามาทำเรากะสื่อสารให้กับวัยรุ่นเราก็ต้องตั้งอะไรที่มันง่ายๆแล้วฟังแล้วก็เข้าใจทันทีผมอะตั้งชื่อแบรนด์บ็อกเซอร์ชื่อว่าแบรนด์บ็อกปะเพราะว่าลูกค้าเวลาเขาเดินผ่านหน้าร้านอะเขาชอบชวนแฟนเขาซื้อเอาบ็อกปะผมก็มีไอเดียมาตั้งคำว่า Yuedpao ตอนแรกเราขายที่จตุจักรถ้าเราขายราคาสูงเงี้ยมันก็ขายไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็เลยตั้งราคาขายแค่100 เดียวจากที่เราขาย60อ่ะพอเรากล้าตั้งราคาขาย100อ่ะ ปรากฏว่าขายดีกว่าด้วยนะเพิ่มเรื่องคุณภาพเรื่องของการบริการทำร้านให้มันสวยๆนะแล้วก็ทำให้มันดูเป็น branding เราคิดถูกเพราะเราในจตุจักรอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นบ้านๆกันตอนนั้นมีประมาณ2 ล้านและเรารู้สึกว่าสินค้าเราเนี่ยน่าจะไปเติบโตข้างนอกได้เราก็เลยเริ่มไปขยายที่ยูเนียนมอลล์ก่อนปรากฏว่าเราขายดีเซ็นทรัลอ่ะเขามีโมเดลใหม่เขาก็เลยมาชวนเราไปลงช่วงแรกสุดอ่ะคุณแน็กชาลีตอนนั้นเขาเป็นกระแสพอดีแล้วเราเลือกเขามาช่วยโฆษณาเสื้อให้อะไรเงี้ยทำให้คนรู้จักมากขึ้น กลุ่มลูกค้าหลักๆของเรานะครับก็เป็นนักศึกษาแล้ว first jobber จาก 63 มาปี 64 ผมโตขึ้น 100% ปี 63 โตขึ้นจากปี 62 อ่ะประมาณ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ จุดแข็งก็คือเรื่องของคุณภาพและก็การบริการขายราคาไม่แพง สิ่งที่เราพูดไปคือมันเป็นสิ่งที่เราทำได้จริงอะครับที่เราบอกว่าไม่ย้วยก็คือมันไม่ย้วยจริงๆ เพราะเรา test ผ้าตัวนี้มา 2 ปีกว่า เรา segment เลยเราเจาะจงผ้าตัวนี้ตั้งแต่แรก แล้วเราก็สื่อสารมันออกไปแบบนั้น แล้วลูกค้าก็เชื่อมั่นในสินค้าและบริการของเรา คือโควิดมามันก็ค่อนข้าง panic นะ เราต้องปิดสาขา ปรับตัวก็คือเราก็ rotate พนักงานจากสาขาทั้งหมดอะครับมาตอบออนไลน์อัดงบโฆษณาหรือว่าเราทำคอนเทนต์มากขึ้น อย่างพวก Marketplace อย่างเงี้ยเราก็ทุ่มเยอะมากโตขึ้นแบบ 300% เลย ส่วนใหญ่จะมีใช้ influ ครับเป็นตัวช่วยที่ดีครับในการเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆ ในเรื่องของ brand awareness ค่อนข้างเป็นที่รู้จักได้เยอะขึ้นใช้ทุกช่องทาง TikTok Twitter ก็ใช้กลับกลายเป็นช่วงโควิดเนี่ยงานเยอะขึ้น ช่วงวิกฤตเราก็ยังขยายทีมเรื่อยๆครับเป็นเหมือน key ที่ทำให้เรารอด พอเราเริ่มจับจุดจากออนไลน์ได้ หน้าร้านมันก็ขายดีขึ้นไปด้วย เพราะลูกค้าเขารู้จักแบรนด์เราอะไรเงี้ยครับ เราเริ่มขยายอาณาจักรก็เริ่มมีพวก hoodie sweatpants ชุดเดรสชุด crop ปัจจุบันเนี้ยผมไม่ได้มอง Yuedpao เป็นแค่เสื้อยืดแล้ว ควรจะเป็นอะไรที่มันยืดได้ แต่มันไม่ย้วยกลายเป็นว่าเราออก line product อะไรก็ได้ ยุคนี้เขาชอบอะไรที่มันสบาย คนตื่นมาแล้วก็รีบออกเลย สินค้าหลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ยยับยากด้วยส่วนผสมของเนื้อผ้าด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้เวลาเราผลิตสินค้าเงี้ยมันตอบโจทย์ผู้บริโภคอะครับปัจจุบัน Yuedpao นะครับตอนนี้มีประมาณ 20 สาขายอดขายต่อเดือนเนี่ยก็ประมาณสัก 200,000 ตัวได้นะครับปีหนึ่งมากกว่า100 ล้าน พอเราเริ่มทำอ่ะก็มองหาปลายทางไม่เจอนะเราชอบอะไรแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำอะไรได้ดี ทุ่มเททำมัน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับผมว่าสักวันหนึ่งก็สำเร็จ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ